สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายท่อนสิพาพี่น้องมาเว้าคำถวายน้ำแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แด่พระรัตนตรัยเนาะพี่น้อง วันศีลขาดบ่ได้วิถีพุทธของเฮาก็ต้องเก็บดอกไม้ขึ้นฮ้านแต่งขันห้าขึ้นฮ้านนะคะพี่น้องแต่งขันห้าบูชาพระรัตนตรัยอยู่ในเฮียนเฮาแหล้วเนาะพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือแก้วน้ำเด้อพี่น้องเด้อเราต้องมีแก้วน้ำอยู่หิ้งพระของเฮาค่ะพี่น้อง หลายคนเว้าบ่เป็นเดี๋ยวคลิปนี้ยายท่อนสิพามาเว้าคำถวายแก้วน้ำแด่พระรัตนตรัยฮ้านพระอยู่เฮียนเฮาค่ะพี่น้องก็เตรียมน้ำมาแก้วหนึ่งใส่ให้เต็มเด้อค่ะพี่น้อง แก้วน้ำอย่าเปลี่ยนดูใส่แก้วใดเอาแก้วนั่นค่ะพี่น้อง เปลี่ยนทุกๆวันพระเด้อวันพระน้อยวันพระใหญ่สิเปลี่ยนทุกๆวันพระล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮาก็บูชาพระพุทธพระธรรมพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาคำถวายแก้วน้ำของเฮาเนาะค่ะเนาะให้ฟังยายท่อนแล้วก็ไปเฮ็ดตามเด้อค่ะพี่น้องดีอีหลีค่ะพี่น้องนี่ก็สาธุเด้อค่ะพระเจ้าให้เอ่ยชื่อนามสกุลค่ะพี่น้อง ขอถวายน้ำแก้วนี้แด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แด่เทพเทวดาที่ปกปักรักษาเคหสถานหลังนี้ ขอให้ชีวิตและครอบครัวของข้าพเจ้า มีความสุขสงบร่มเย็นคือน้ำแก้วนี้ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีศัตรูหมู่บ้านที่คิดบ่ดีก็ขอให้ไปไกลๆ ขอให้พบแต่กัลยาณมิตรที่ดี สาธุสาธุสาธุนี่ค่ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องจะเอ่ยเอาหลายกว่านี้ อันไหนที่ดีๆก็เอ่ยเอาค่ะพี่น้อง แต่ว่าคำว่าขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้ามีความสุขสงบร่มเย็นคือน้ำแก้วนี้ก็ดีที่สุดแล้วค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งชีวิตของพี่น้องก็สิดีขึ้นค่ะพี่น้องก็บ่ฮ้อนบ่ไหม้บ่เดือดร้อนกันเว้านำกันเมาะๆแมะๆนี่ข้อดีของการถวายน้ำแก้วนี้ก็สิได้น้ำใจจากเพื่อนบ้านหรือเพื่อนร่วมงานนะคะพี่น้องไม่ขาดน้ำใจเราก็ไม่ขาดน้ำใจเขาเขาก็ไม่ขาดน้ำใจเรานะคะพี่น้องเอาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเดี๋ยวผู้ใดฟังบ่เข้าใจเดี๋ยวยายท่อนสิพิมพ์คำที่เว้าถวายน้ำใต้คอมเมนต์เด้อค่ะเด้อขอบคุณที่คนที่เบิ่งอย่าลืมกดติดตามฝากติดตามยายท่อนนำในเด้อค่ะเด้อพี่น้องคนอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีคลิปนี้ยายท่อนก็ขอไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้าแล้วเฮาก็วางเลยเด้อค่ะพี่น้องวางไว้บนหิ้งพระวันพระต่อไปเฮาค่อยเปลี่ยนน้ำอีกเที่ยหนึ่งค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ